ถ้าพูดถึงยอดรักของธานอสอย่างเดธเนี่ยนะครับคำจำกัดความง่ายๆของเธอก็คือตัวตนของความตายที่มีไว้เพื่อรักษาสมดุลของจักรวาล และ Super Heroes Profile ในวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของตัวตนที่เหนือกว่าเดธนะครับที่เพิ่งถูกเปิดเผยว่ามีอยู่เมื่อปี 2020 ที่ผ่านมานี่เองถ้า Living Tribunal คือตุลาการใหญ่ที่สุดที่พิพากษาคดีในจักรวาล Death of Death ก็คือตัวตนที่เป็นอัตลักษณ์อีกด้านของ Living Tribunal ทำหน้าที่เสมือนผู้พิพากษาแห่งความตาย คอยตัดสินว่าตัวตนแห่งความตายนั้นควรดำรงอยู่ต่อไปหรือไม่ แล้ววันนี้นะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แต่ก่อนอื่นก็ขอฝากโค้ดส่วนลดกับ Advice เอาไว้เช่นเคยนะครับ ถ้าประกอบคอมถอยมือถือใหม่ให้มาเช็คราคาและโปรโมชั่นที่ advice.co.th นอกจากนี้นะครับก่อนกดชำระเงินเนี่ยอย่าลืมใส่โค้ด Necross เพื่อรับส่วนลดด้วย รับรองว่าประหยัด budget คุณไปได้อีกเพียบ จะคอมเซ็ตคอมประกอบหรือมือถือรุ่นเรือธงเขาก็มีที่ Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว จริงๆ แล้วใน comic นะครับบทบาทของตัวตนที่เรียกว่า Death of Death เนี่ยมีไม่เยอะ และคนที่ประสบพบเจอกับ Death of Death ก็คือเจนฟอสเตอร์ซึ่งตอนนั้นเป็นวอลคิรีและเป็นคุณหมอ คือเรื่องประหลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่เธอกำลังเริ่มชันสูตรศพศพหนึ่งแต่จู่ๆศพชายคนนี้ก็ลุกขึ้นมาอาละวาดโวยวายบีบคอทีมแพทย์นะครับพร้อมกับพูดคำแปลกๆว่าเดธเนี่ยกำลังจะตาย แม้แต่เดธเนี่ยก็สามารถตายได้นะ เพราะฉะนั้นช่วยรักษาเธอด้วย <laughs> พอพูดจบก็กลับไปนอนแห้งเป็นศพแบบเดิม จริงๆ แล้วนี่เป็นเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดมากๆนะครับ เพราะว่าการที่คนตายคืนชีพเนี่ยเป็นสัญญาณที่บอกให้รู้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับเดธจริงๆ และในฐานะวอลคิรีผู้ใกล้ชิดความตาย เจนก็เลยคิดว่าเธอควรจะสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ เจนฟอสเตอร์เนี่ยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับด็อกเตอร์สเตรนจ์ว่าเดธซึ่งเป็นความตายเนี่ยนางสามารถตายได้จริงๆเหรอ มันไม่น่าจะมีอะไรที่มันเหนือกว่าความตายได้แล้วนะด็อกเตอร์สเตรนจ์ก็เลยตอบว่ามนุษย์เราเนี่ยนะเห็นเดธเป็นตัวตนของความตายก็จริง แต่นางก็สามารถปรากฏตัวได้หลากหลายรูปแบบ นั่นหมายความว่าไม่ใช่มนุษย์ที่ใส่ใจความตาย แต่ว่าความตายก็ใส่ใจในมนุษย์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในเมื่อความตายมีตัวตนเหมือนกับพวกเราเนี่ยเธอก็อาจจะป่วยได้ และการเดินทางไปรักษาเดธที่บ้านของเธอเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอย่างดี เพราะการเดินทางไปแล้วรอดกลับมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร พอรู้ว่าภารกิจนี้เป็นภารกิจที่โหดหินนะครับดร.สเตรนจ์ก็เลยเรียกรวมพลฮีโร่พลังหมอของมาเวลจนได้ 4 คนนี้มาร่วมทีม คือ 4 คนที่เข้าตี้นะประกอบด้วย Night Nurse นะครับพยาบาลหญิงผู้เปิดคลินิกรักษาซูเปอร์ฮีโร่และปัจจุบันได้รับปริญญาแพทย์เรียบร้อยแล้ว คนที่ 2 คือคาร์ดิแอก ศัลยแพทย์ผู้ผันตัวเป็นศาลเตี้ยใส่ชุดเกราะไฮเทคต่อกรกับอาชญากรรม คนต่อมาคือดรไฟซ่าฮุสเซนหรือว่า Excalibur นะฮะ แพทย์หญิงชาวอังกฤษผู้เคยร่วมทีม MI13 มีพลังในการรักษาและครอบครองดาบศักดิ์สิทธิ์ Excalibur ไว้ข้างกาย และคนสุดท้ายดรวิทแมนแนปคุณหมอและ mutant ผู้มีร่างแยกเป็นวิวัฒนาการสิ่งมีชีวิต 3 ยุค พอรวมตี้ได้ปุ๊บ สเตรนจ์ก็เปิดวาร์ปเข้าสู่มิติแห่งความตาย โดยจุดหมายก็คือ ค้นหาที่อยู่ของเดธและรักษาอาการป่วยของเธอให้จงได้ เมื่อเข้าสู่ดินแดนแห่งความตายนะครับ ดร.สเตรนจ์ก็อธิบายให้ทุกคนฟังว่ามิตินี้เนี่ยนะมันจะสะท้อนความคิดและจิตใจของผู้ที่มาเยือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเราทั้งหมดเป็นหมอหรือผู้รักษาชีวิต ดังนั้นการเข้ามาในมิติของความตายเนี่ยพวกหมอจึงเปรียบเสมือนเชื้อโรคดีๆนี่เอง คุณผู้ชมลองคิดว่ามิติความตายเป็นร่างกายมนุษย์ดูนะครับ ถ้ามีเชื้อโรคเข้ามาในร่างกายเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ใช่แล้วครับ มันจะมีเม็ดเลือดขาวออกมาต่อสู้กับเชื้อโรค ซึ่งด้วยการอุปมาอุปไมยแบบนี้นะครับทำให้เจนฟอสเตอร์และผองเพื่อนเนี่ยถูกกองทัพคนตายโจมตีอย่างหนัก ซึ่งทั้งหมดก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันฝูงผีไปจนถึงปราสาทหลังหนึ่งที่คาดว่านี่น่าจะเป็นที่พำนักของเดธแต่พอไปถึงปราสาทปุ๊บนะครับทุกคนก็ได้เห็นตัวตนหนึ่งที่ลอยอยู่เหนือปราสาทนี้ ซึ่งนี่ก็คือ Death of Death ตัวตนที่น่าจะเป็นต้นเหตุของอาการป่วยของความตาย ซึ่งฮีโร่ทั้ง 5 คนพอเจอแบบนี้ก็หนาวขี้กันเป็นแถบนะครับ เพราะไม่รู้ว่าจะรับมือกับตัวตนระดับ cosmic เหนือ cosmic แบบนี้ได้ยังไง รูปลักษณ์ภายนอกของ Death of Death ก็จะเหมือนกับ Living Tribunal ทุกอย่างเลยครับ คือมี 3 หน้า มีผ้าคลุมหน้า แต่ทั้งตัวเนี่ยเป็นโครงกระดูกถือเคียวตามสไตล์ของยมทูต คำอธิบายที่ชัดเจนเกี่ยวกับหมอนี่เนี่ยไม่แน่ชัดว่าเป็นภาคหนึ่งของ Living Tribunal หรือเป็นตัวตนใหม่ที่แยกออกมาเลย อันนี้ระบุให้ไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าแม้แต่ความรู้ของเทพที่เจนฟอสเตอร์มีเนี่ยก็ไม่สามารถให้ความกระจ่างได้เหมือนกัน แต่ทีนี้พอเห็น Death of Death ว่ามีอยู่จริงเนี่ยทุกคนก็เชื่อขึ้นมาเต็มร้อยแล้วว่าเดธเนี่ยน่าจะใกล้ตายจริงๆ ซึ่งสาเหตุก็น่าจะเป็นเพราะเจ้านี่นี่แหละ ทีนี้ทุกคนก็เลยเข้าไปในปราสาทเพื่อตามหาเดธแต่ระหว่างที่เข้าไปทุกคนก็เจอบททดสอบเหมือนเป็นด่านที่ต้องฝ่าเริ่มจากด่านแรกนะครับ ทุกคนก็ได้เจอกับเชื้อโรคที่ปลอมตัวเป็นคาโรน ผู้พายเรือพาวิญญาณข้ามแม่น้ำแห่งความตาย ซึ่งแม่น้ำที่รายล้อมมันอยู่เนี่ยคือน้ำหนองเน่าเฟะส่งกลิ่นคุ้งเหม็นไปหมด โดยการจะผ่านห้องนี้ไปได้เนี่ยไอ้คาโรนก็ได้ขอนะฮะชีวิตของคนหนึ่งคนให้ทิ้งไว้ที่นี่เพื่อเป็นค่าผ่านทาง แต่ว่า Excalibur เนี่ยก็โวยวายขึ้นมาว่า เอ็งจะมาคิดค่าผ่านทางอะไรวะ ฉันเนี่ยเป็นหมอสาธารณสุขแห่งชาติ ซึ่งฉันเนี่ยรักษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายโว้ย ว่าแล้วก็ใช้ดาบ Excalibur แทงลงไปในแม่น้ำหนองและอาสาที่จะอยู่สะกดไอเชื้อโรคตัวนี้ไว้ที่นี่ พอ Excalibur แยกออกไปนะครับ เจนฟอสเตอร์และพวกที่เหลือเนี่ยก็เดินลึกเข้าไปในปราสาท ก่อนจะหยุดอยู่ในห้องซึ่งมีรูปภาพหนึ่งรูปแขวนอยู่นะครับทว่าภาพนี้เนี่ยทุกคนกลับมองเห็นไม่เหมือนกัน เพราะมันสะท้อนภาพการตายที่ฝังใจสุดๆของคนคนนั้น อย่างเจนฟอสเตอร์เนี่ยมองเห็นภาพรถยนต์ไฟลุกท่วมชนติดอยู่กับต้นไม้ นี่คือภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุรถยนต์ที่ทำให้คีธและจิมมี่ สามีและลูกชายของเจนเนี่ยเสียชีวิตทั้งคู่ ซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมใหญ่หลวงในชีวิตของเธอเอง ไนท์เนิร์สมองเห็นภาพความตายของโนแมดซึ่งครั้งหนึ่งเคยช่วยชีวิตเธอเอาไว้ แต่ตัวโนแมดเนี่ยกลับเสียชีวิตลง และนี่เป็นเหตุผลที่เธออุทิศตนมาช่วยเหลือชีวิตฮีโร่ตั้งแต่นั้น ด็อกเตอร์วิทแมนแนปหรือว่ามานิคินเนี่ยมองเห็นเพียงแอ่งน้ำสีชมพู ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่เข้าใจนะครับว่าภาพนี้มันมีความหมายอะไรจะสื่ออะไรกันแน่ แต่มันคือสัญลักษณ์ของหนึ่งในร่างวิวัฒนาการของเขาที่ชื่อโปรโต ซึ่งมีลักษณะเป็นเมือกเซลล์สีชมพูนี่แหละคาดิแอกมองเห็นโจชัวน้องชายของเขาที่กำลังนอนป่วยใกล้สิ้นใจบนเครื่องช่วยชีวิต เป็นความโศกเศร้าที่ผลักดันให้เขาเลือกเส้นทางเป็นหมอและศาลเตี้ยเพื่อไม่ให้ใครต้องสูญเสียเหมือนกับเขาอีก และสุดท้ายด็อกเตอร์สเตรนจ์มองเห็นแค่ความว่างเปล่า เพราะมันคือความตายของความเป็นจริงทั้งจักรวาลภาพที่ทุกคนเห็นนี่แหละครับ คือบททดสอบความแข็งแกร่งของจิตใจ เพราะทุกคนกำลังถูกทดสอบด้วยความเจ็บปวดที่เคยสูญเสียคนสำคัญ เพื่อตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อกับเรื่องนี้ และทีนี้คาดิแอกที่พ่ายแพ้ต่อความรู้สึกเนี่ยก็หันมาเล่นงานพวกเดียวกัน เริ่มจากช็อตด็อกเตอร์สเตรนจ์จนสลบ เพราะเขาไม่อยากจะรักษาเดธอีกแล้ว ถ้าปล่อยให้เดธตายไปซะ มันก็จะไม่มีใครต้องตายอีก พวกเราจะรักษาความตายไปเพื่ออะไรในเมื่อการไม่มีความตายเนี่ยน่าจะทำให้ไม่มีใครต้องเจ็บปวดทรมานกับการสูญเสียอีกไม่ใช่เหรอ ปล่อยนางตายไปเถอะนะ ไม่ต้องไปช่วยหรอก แต่ว่าตอนนั้นนะครับมานิคินซึ่งมีสติดีที่สุดเพราะว่าหมอนี่เนี่ยไม่ได้เห็นภาพสะเทือนใจเหมือนคนอื่น ก็พยายามจะเข้าไปหยุดคาดิแอกด้วยการแปลงร่างเป็นโปรโต สิ่งมีชีวิตที่เป็นเมือกเมือกสีชมพู หวังจะทำลายอาวุธของคาดิแอกซะ เพื่อให้หมอนี่หยุดอาละวาดสักที เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยมานิคินเองก็คิดว่าพวกเราเป็นหมอนะ ถ้าเดธเป็นคนไข้ยังไงก็ต้องรักษาไม่ใช่หรือยังไง ซึ่งราคาที่ต้องจ่ายนะครับก็คือชีวิตของเขาที่ตายลง เพราะพยายามหยุดคาดิแอกไม่ให้ทำร้ายเพื่อนๆอีก ทันทีที่ฆ่าพวกพ้องตายคาดิแอกก็กลับมาได้สติทันทีนะครับ แล้วความรู้สึกผิดเนี่ยทำให้เขาช็อกว่าตัวเองทำอะไรลงไป พอเพื่อนๆในทีมดูไม่สมประกอบแล้ว สเตรนก็สลบ มานิคินก็ตาย คาดิแอกก็ช็อกแดกไม่สามารถอยู่ในสภาพที่ต่อสู้ได้ เจนฟอสเตอร์ก็เลยขอให้ไนท์เนิร์สอยู่ดูแลคนที่นี่ และเจนจะไปต่อคนเดียวเพราะว่าเดธคนไข้ของเธอเนี่ยยังรอคอยความช่วยเหลืออยู่เบื้องหน้า หลังจากก้าวผ่านประตูบานใหญ่เข้าไปยังส่วนในสุดของปราสาทนะครับ ที่นั่นเธอก็พบว่าเดธเนี่ยนอนนิ่งอยู่บนเตียงราวกับคนป่วยโคม่าและที่เหนือขึ้นไปมี Death of Death ผู้พิพากษาแห่งความตายที่เฝ้ารอการมาของเธออยู่ ในการเผชิญหน้ากันนะครับ เจนฟอสเตอร์เนี่ยก็คืนร่างจากวาลคิรีกลายเป็นมนุษย์ธรรมดา ราวกับ Death of Death อยากจะสนทนากับเจนฟอสเตอร์ในฐานะมนุษย์ในตอนนั้น Death of Death ได้ถามเจนฟอสเตอร์ว่าความตายเนี่ยยังจำเป็นกับจักรวาลอยู่ไหม เดธควรค่าที่จะดำรงอยู่ต่อไปจริงๆเหรอ คือต้องเล่าอย่างนี้ครับ ในตอนนั้นเนี่ยมันมีพวกที่โกงความตายอยู่เต็มไปหมด เรียกว่าไม่มีใครตายจริงๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Green Door หรือประตูเขียวที่จะนำพวก Gamma Family อย่างฮักเนี่ยกลับมาจากความตายตลอด หรือแม้กระทั่ง Resurrection Protocol ของพวก Mutant ในคราโคอาที่พวก The Five ใช้ชุบชีวิตมนุษย์กลายพันธุ์เป็นว่าเล่น ซึ่งการคืนชีพรัวๆแบบนี้แหละครับที่ทำให้เดธอ่อนแอลง และทำให้ Death of Death รู้สึกว่าเดธเนี่ยไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว แน่นอนว่าคำถามที่ Death of Death ถามกับเจนฟรอสเตอร์นะครับมันคือคำถามชี้ขาดว่าจักรวาลนี้ควรจะมีเดธอยู่หรือเปล่า หากเจนไม่สามารถตอบคำถามให้ Death of Death พึงพอใจได้ ชะตากรรมของเดธก็คือการถูกทำให้ดับสูญและความตายจะหายไปจากทุกสรรพสิ่งอย่างถาวร พอเจอคำถามยากๆแบบนี้นะครับเจนฟอสเตอร์ก็หยุดคิดอยู่ช่วงหนึ่ง ลึกๆแล้วในฐานะแม่คนหนึ่งนะครับเธอเองก็เคยฝันถึงโลกที่ไม่มีใครต้องสูญเสียคนที่รัก ลูกและสามีของเธอคงจะยังอยู่ถ้าจักรวาลไร้ซึ่งความตาย แต่เจนก็รีบสลัดความคิดนั้นออก และตอบผู้พิพากษาว่าถ้าไม่มีสิ่งใดดับสูญไม่ว่าจะคน สัตว์ พืช เซลล์หรือแม้แต่แบคทีเรีย โลกที่ทุกเซลล์มีแต่เกิดใหม่เพิ่มขึ้นโดยไม่มีอะไรตายลงเลยเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือชีวิตจะเพิ่มทวีคูณขึ้นอย่างไร้ขอบเขต จักรวาลนั้นจะกลายเป็นมิติวิปลาสที่เต็มไปด้วยมะเร็ง หรือว่ากลายเป็น Cancerverse ซึ่งนั่นน่ะเป็นโลกที่ไม่มีใครอยากจะใช้ชีวิตอยู่แน่ๆ เพราะฉะนั้นหากจักรวาลนี้ไม่มีเดธเนี่ยชีวิตก็จะไม่ใช่ชีวิตที่สมบูรณ์อีกต่อไป พอเจนตอบคำถามเสร็จปุ๊บนะครับร่างยักษ์ของ Death of Death ก็หายวับไป ผู้พิพากษาได้รับคำตอบที่เขาต้องการแล้ว และทันทีที่ได้รับการพิสูจน์คุณค่าของการมีอยู่ เดธที่นอนรอความตายก็ฟื้นตัวลุกขึ้นในสภาพที่มีพลังแข็งแกร่งเช่นเดิม เธอกลับมาอยู่ในชุดคลุมดำและเผยร่างที่คุ้นเคย พร้อมกับบอกเจนว่า เธอหายดีแล้วและจักรวาลจะดำเนินวัฏจักรความตายต่อไปตามเดิมไม่มีเหตุการณ์ไร้ความตายเกิดขึ้นกับโลกนี้ เพราะทุกอย่างได้รับการตัดสินจาก Death of Death เรียบร้อยแล้ว การโน้มน้าวของเจนฟอสเตอร์ประสบความสำเร็จด้วยดีครับ Death of Death เนี่ยยอมให้ Death ดำรงอยู่ต่อทำให้ความสมดุลของจักรวาลได้รับการฟื้นฟู ไม่มีใครกลายเป็นอมตะอย่างผิดธรรมชาติ ทุกสรรพชีวิตยังคงดำรงอยู่ใต้กฎแห่งความเป็นอนิจจัง ส่งผลให้จักรวาลหลักของมาเวลไม่เปลี่ยนสภาพกลายเป็น Cancerverse อันไร้ความตายนับว่าตอนนี้เนี่ยเจนคือฮีโร่ที่ได้รักษาชีวิตของความตายทั้งมวลเอาไว้ได้อย่างแท้จริง หลังจากที่ภารกิจนี้จบลงนะครับ เจนฟอสเตอร์ก็กลับออกมาจากมิติแห่งความตาย และพบว่าด็อกเตอร์สเตรนจ์และผองเพื่อนในทีมเนี่ยถูกส่งตัวกลับมาที่คลินิกของไนท์เนิร์สอย่างปลอดภัยแล้ว ทุกคนฟื้นคืนสติและได้รับการรักษา มานิคินเองก็รอดชีวิตมาได้ โดยสเตรนจ์ได้ช่วยนำร่างแยกของเขาออกมาจากมิติแห่งความตายทำให้มานิคินกลับมาอย่างปลอดภัย พร้อมร่างแยกที่เป็นอิสระจากตัวเขาเรียกว่าเป็นตอนจบที่happy ending สุดๆ และสำหรับ Death of Death นะครับ ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ปรากฏตัวเพียงช่วงเวลาสั้นๆ เท่านั้น และยังไม่มีบทบาทเพิ่มเติม แต่เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยได้ฝากแง่คิดสำคัญไว้ในจักรวาลมาเวลว่าด้วยคุณค่าแห่งความตาย ที่แม้แต่เหล่าฮีโร่และผู้คนพยายามจะหลีกหนีหรือพยายามจะเอาชนะมัน สุดท้ายแล้วความตายก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่อาจขาดหายของชีวิตทุกชีวิต รวมถึงผมและคุณผู้ฟังทุกคนด้วย ถ้าคุณผู้ชมชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับคอนเทนต์ Marvel Comic จะเป็นอะไรนั้น รอติดตามกันได้เลย วันนี้ไปละครับ บ๊ายบายจ้า